ทำไมต้องฉีดยาที่ก้น เราเคยสงสัยหรือมีคำถามเกิดขึ้นในใจกันไหมคะว่าทำไมหมอต้องฉีดยาที่ก้นเวลาที่เราไม่สบาย วิดีโอนี้เราจะพาไปไขข้อข้องใจกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบกันก่อนค่ะว่าการฉีดยานั้นมีกี่วิธี ซึ่งการฉีดยาในการรักษาพยาบาลนั้นโดยปกติมีด้วยกันสี่วิธีค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อ สอง การฉีดยาเข้าผิวหนัง สาม การฉีดยาเข้าใต้ผิวหนัง และ สี่ การฉีดยาเข้าหลอดเลือดดำค่ะ ซึ่งการฉีดยาที่ก้นหรือกล้ามเนื้อสะโพกนั้นก็เป็นวิธีการฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ การฉีดยาเข้ากล้ามเนื้อเป็นวิธีการฉีดยาที่ช่วยให้ยาดูดซึมได้เร็ว เพราะแม้ไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเลือดโดยตรง แต่ทว่ากล้ามเนื้อของเรามีเลือดมาหล่อเลี้ยงมากมาย จึงเหมือนเป็นทางลัดทำให้ตัวยาซึมเข้ากระแสเลือดนั่นเองค่ะ อีกทั้งรองรับปริมาณยาได้มากกว่าด้วย ช่วยลดการระคายเคืองเมื่อตัวยาถูกฉีดเข้าไปในร่างกาย และโอกาสเกิดอาการแพ้ยารุนแรงก็มีน้อยกว่าด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังฉีดไม่ยาก เพราะไม่ต้องมานั่งคลำหรือใช้สายรัดเพื่อหาเส้นเลือดอีกด้วยค่ะ แต่เอ๊ะ ทำไมนะ ทำไมต้องฉีดที่ก้นกันล่ะ แม้จะเรียกแบบบ้านๆว่าฉีดก้น แต่ถ้าให้ชัดเจนต้องบอกว่าฉีดเข้ากล้ามเนื้อสะโพกค่ะ เพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ สามารถรับปริมาณยาได้มากถึง ห้าซีซี ในขณะที่กล้ามเนื้อต้นแขนรับปริมาณยาได้ไม่เกิน สองซีซี เท่านั้นเอง นอกจากนี้ยังเป็นตำแหน่งที่อยู่กึ่งกลางลำตัว ทำให้ตัวยากระจายไปทั่วร่างกายได้ง่ายอีกด้วยค่ะ เราลองนึกภาพไปนะคะ ถ้าแบ่งแก้มก้นข้างใดข้างหนึ่งคร่าวๆออกเป็นสี่ส่วน โดยลากเส้นแบ่งครึ่งทั้งแนวตั้งและแนวนอน บริเวณที่หมอจะฉีดเข็มก็คือส่วนบนด้านนอกค่ะ ไม่ใช่กึ่งกลางก้น อย่าเผลอเข้าใจผิดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คลายความสงสัยไปบ้างหรือยัง คราวหน้าเวลาเราไปพบหมอ สังเกตดูนะคะว่าคุณหมอแทงเข็มที่ตรงไหน